ยินดีต้อนรับสู่ช่องมารวย Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยากจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งเป็นเหรียญชนิด 5 บาทครับหายาก และที่สำคัญครับเป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้ พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกันครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ ซึ่งอยากจะมาแนะนำ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญทั้ง 3 ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับเหรียญ5 บาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกำลังใจครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทครับ ปีพุทธศักราช 2533 ครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกครับจะเป็นรูปเฟืองจักรครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปี ขออภัยครับ และปี นั่นก็คือปีพศ 2533 นะครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2533 นี่เรามียอดผลิตอยู่ที่ 38 ล้านนะครับ 5,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากไม่น้อยเลยนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับแต่เริ่มมองหาเริ่มสะสมกันนะครับ ซึ่งมารวยเองก็มีเหรียญชนิดนี้ครับอยู่ไม่กี่เหรียญเหมือนกันครับเหรียญปีพศนี้ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับ สำหรับเหรียญ UNC ดูกันเหรียญต่อไปครับนั่นก็คือเหรียญ5 บาทครับ ปีพ.ศ. 2532 นะครับ ข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับวงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข5ไทยและเลข5อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 86 ล้านนะครับ 339,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าเยอะนะครับถึงขั้น 70-80 ล้านแต่เนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่มีอายุอานามการใช้งานครับค่อนข้างจะหลายปีครับ30 กว่าปีขึ้นมาแล้วครับถ้า เปรียบเทียบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับก็เป็น เกิดมาก็จะกลายเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่เลยนะครับ30 กว่าปี จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกันได้สะสมกันอย่าไปมองว่าเป็นแค่เหรียญ5 บาทนะครับซึ่ง ไม่มีคุณค่ามากอะไรแต่สำหรับนักสะสมเหรียญครับเหรียญกษาปณ์ครับยิ่งเก่ายิ่งมีราคาสูงยิ่งมีราคาดีนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2532 นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC เราก็มาดูกันคลิปสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2531 นั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2531 นั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2531 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 44 ล้านนะครับ 503,000 เหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางที่อยากจะแนะนำให้สะสม ซึ่งมารวยเองนะครับ ก็ มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศนี้นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้เริ่มเก็บเริ่มกำนะครับ การเก็บสะสมเหรียญนะครับ ก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับเริ่มเก็บได้เท่าไหร่เราก็ออมได้มากเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ 5 บาทปีพศ 2531 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ราคาที่ สูงมากกว่านี้นะครับ มารวยแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีลักษณะพิเศษต่างๆนะครับ อาจจะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งราคานี้สูงกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับยิ่งเป็นเหรียญที่หายากแบบนี้นะครับ ราคาอาจจะสูงถึงอีกหลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ